กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มีเฮ็ดหอยทอดทุกคน หอยทอดส่วนผสมก็มีอันหอยแมงภู่ทุกคนแป้งทอดกรอบจ้ายายหวีป่นแป้งอันข้าวโพดไปนำจ้าทุกคน หอยทอดหอยอันแช่แข็งมาจากหอยแมงภู่เนาะ แล้วก็มีถั่วงอกจ้าทุกคน ต้นหอมจ้าต้นหอม ผักชีไว้โรยหน้าจ้าทุกคน ยายหวีตำกระเทียมใส่นำจ้าตำกระเทียมแล้วก็พริกไทยโรยไปนำจ้าทุกคนปรุงไปในนี้เลยใส่เกลือผงชูรสผงปรุงรสแค่นั้นจ้า เขาก็จะเอาไปทอดเลยจ้าทุกคน หอยทอดง่ายๆจ้าทุกคนบ่ยุ่งยากเนาะ จ้าทุกคนปรุงบ่ปรุงรสอย่างเดียวจ้าปรุงไปในนี้เลยมีแต่เกลือ เขาก็สิไปกินกับซอสพริกเนาะมีแต่เกลือกับไอ้ ผงชูรสผงปรุงรสน้ำตาลบ่ต้องใส่ทุกคน อันนี้มีขนมทุกคนขนมอันยายหวีซื้อมาเป็นสำเร็จรูปมาแต่เขาแช่แข็งมาจะไปใส่ ใส่อันนั้น ใส่เผือกจ้ะยายหวีกำลังทอดอยู่ รอทอดขนมเสร็จจ้ะยายหวีสิแต่งอันหอยทอดเนาะ หอยทอดง่ายๆซั่นฝรั่งเพิ่นว่าหวีฉันขอใส่ชีสแหน่เด้อซั่นลองเบิ่งเนาะว่ามันสิ หอยทอดใส่ชีสเคยมีบ่พี่น้อง โอเคจ้ะ แป้งก็ประมาณส่ำนี้ล่ะน้ำเย็นๆทุกคน โอเคจ้ะรอไปทอดเนาะทุกคนเนาะวีลืมบอกทุกคนมีไข่ไก่พร้อมจ้ะไข่ไก่ตอกใส่ตอนที่ว่า แป้งกำลังจะเหลืองสุกเนาะจ้ะเนาะ ยายวีลืมไป จ้ะทุกคนยายวีอั่น เทแป้งลงลงไปแล้วจ้ะแป้งกับหอยลงไปแล้วรอแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะยายวีสิตอกไข่ไปใส่ตรงกลางจ้ะทุกคน ไปซองกระทะจ้ะทุกคนเพราะว่ามันสุกบ่เท่ากันเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อนเดี๋ยวฝรั่งมันสิ นั่นเนาะ มันสุกพร้อมกันแล้วก็ไปกินพร้อมกันเลยจ้ะโอเคจ้ะยายวีเดี๋ยวรอตอกไข่ใส่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่นะจ้ะบ่ได้กินนานแล้วแหมทุกคนเราก็อยากกินอาหารจานเดียวบ้านเราแม่นเนาะแม่นบ่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะหอมๆทุกคนใส่กระเทียมพริกไทยลงไปนำจ้ะตอนปรุงแป้งเนาะ สูตรใครก็สูตรใครแต่เพิ่นก็สิปรุงรสแล้วล่ะหอยทอดบ้านเราเนาะทุกคนเนาะเว้าถึงก็ได้ เราก็ปรุงไปแค่นี้เลยจ้ะ ไปกินอยู่บ้านเราแซ่บมีแต่แป้งจั่งซี้ล่ะแม่นบ่จ้ะทุกคนบ่แซ่บเนาะ หอยบ่หลายคนยายวีตอกไข่ลงไปแล้วจ้ะ กระทะน้อยรู้สึกว่าสินั่นแต่จักหน่อยทุกคน สิรู้สึกว่าสิบ่นั่นปานใด ขอบจะบ่นั่น กระทะใหญ่รู้สึกว่าสิแห้งกรอบกว่าจ้ะ เพราะยายวีย้านมันบ่นั่นเนาะย้านมันบ่ สุกพร้อมกันจ้ะทุกคน แล้วก็จะมากลับทุกคนไหม้แล้วมั้งนี่เออเหลืองกรอบพอดีเลยจ้ะ ขออนุญาตกลับก่อนเด้อทุกคนเด้อยายหวีถือกล่องมือเดียวจ้ะ เดี๋ยวมันสิเละ <laughs> จ้าทุกคนกลับแล้ว ยายหวีบ่ให้มันเละจ้าให้มันเป็นแผ่นจั่งซี้เลยทุกคน อันนี้ก็กลับแล้ว หอยทอดจ้าทุกคน อันนี้คงจะเป็นของยายหวีจ้ะทุกคน กระทะใหญ่จะเป็นของฝรั่งยายหวีบ่ใส่ดอกชีสจ้า เอาแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวรอนี่ก่อนทุกคน เดี๋ยวรอมันกรอบอีกด้านเนาะ จ้า เราก็จะใส่ถั่วงอกแล้วก็อะไรนะไอ้ผักชีโรยหน้าไปจ้ะทุกคน ไข่ใส่หลายโพดจะสองหน่วยทุกคน เดี๋ยวยายหวีรอเหลืองจักหน่อยจ้ะยายหวีก็จะเอานี่ใส่อีก ทุกคนยายหวีใส่ชีสให้ฝรั่งเพิ่นจ้าหอยทอดใส่ชีสทุกคน นี่จ้ะของยายหวีบ่ใส่จะเอาประมาณนี้แหละทุกคน อบรออบแป๊บหนึ่งจ้ะทุกคน ไปนั่งกินกันเนาะ จ้าทุกคนหอยทอดเรียบร้อยจ้า ยายหวีจะกินกับซอสซอสพริกจ้าทุกคน ซอสพริก นี่จ้าประมาณนี้แหละ กรอบๆเนาะทุกคนเนาะของฝรั่งใช้ซีสเละตุ้มเป๊ะอยู่จ้าทุกคน <laughs> เพิ่นมักสันเนาะเพิ่นก็บ่เคยกินดอกจ้าหอยเนี่ย เขาเจ้าบ่เคยกินหอยนะทุกคน
Oui.
<laughs> อันนี้ขนมของหวานจ้ะทุกคนวันนี้มีแต่แนวแฟตๆทุกคนแต่ว่าพวกยายวีพากันกินเดิน ตังเกอโอ้นี่ different here อุ้มาไว้ go und sit down please here ลำบาก
So mein Gott.
อันพากันกินน้ำปั่นผลไม้อันสับปะรดแล้วก็บักส้ม องุ่นจ้าแล้วก็ ราสเบอร์รี่พากันปั่น mix กินแล้วก็เลยเออโอเคจ้า อาหารบ่เย็นจ้าทุกคนอาหารอันบ่ายจ้าแต่ว่าให้มันแล้วแลงเนาะ บ่กินหลายกว่านี้โอเคจ้าทุกคนมามาเอา taste this dear บ่ Select select เอออีกมุดเด chili เอานอก Forget chili dear must go get chili ลืมเอาพริกป่นมาทุกคน อืม พริกป่นใส่bisschen Chili dear
Mhm.
อืม You eat the mit chili sauce อืม I put too much um sauce dear ได้วีกับเอาถั่วงอกคั่วคั่วแล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงทุกคน ซอสสิกไหม ซอสสิกไหม dear Ja, du musst mich da open dear กินกินเร็วๆ
Ist das Octopus?
นะอันนี้ octopus <laughs> เพิ่นเพิ่นว่าปลาหมึกนะเพิ่นหยำยากทุกคน <laughs> เพิ่นมีแต่หยำเหนียวๆหยำแบบว่าค้างเอียงเลยประมาณนั้นจ้ะเพิ่นบ่กินทุกคนแต่มันเป็นหอยเนาะหอยแมงภู่ Ist nicht scharf, ja, wie ist denn? Du musst so like this und dann hier hier in Thailand haben wir ลืมเอาพริกป่นมาใส่จักหน่อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาพริกป่น ก่อน
Ja, in Thailand, aber wir sind in Deutschland.
ครับอ่ะ
Du auch.
ปอเปียะ เล็กก่อนนะเดีย Wir müssen eat mit dieser
Oh, for God's sake!
Ja ดักดิกแม่แฟดมันอร่อยอยู่แล้วเนาะเนาะทุกคนเนาะโอเคไหมเดียตายแล้ว ติดคอตายแล้ววันนี้พี่น้อง <laughs> คอเพจ้ะฝรั่งปันหยอกจ้ะทุกคนแซ่บเนาะ
Yes, okay.
แซ่บ lecker นะ
Yeah.
เออแซ่บอยู่นะทุกคน This Gericht Aber I, I want you be careful mit der Schale von Shell Muschel, weißt du dir. อืมเขาเงินเงินจูอืมอร่อยเนาะทุกคน อร่อยจ้า มามาทุกคนทอดไม่ไหมอร่อยอืมแซ่บทุกคนหิวข้าวกับพ้องกันไหมแล้วก่อนนะเดี๋ยวเนาะวัดประ เสียไม่ชีส
Yes, it's okay, yeah. Mm?
วัดประเสียไม่ชีสชีสแล้วก็
Cheese?
อืม
Yeah, it's good.
แซ่บทุกคนไอวีปรุงพอดีแล้วไง ปรุงใส่กระเทียมพริกไทยเรียบร้อยแล้วเบ็ดลูกไร้พิซซ่านะเดี๋ยวปลาหมึกเจอกิโลก <laughs> แซ่บนะทุกคน อร่อยนะเดี๋ยวนะ อืม Sometime I want eat เดียวมันบ่มันบ่ยากพร้อมเนาะทุกคนเนาะแต่เสียมันเสียเวลาทอดนะประมาณนั้นเนาะแฟตไหม
No.
ไม่เสียเนาะ <laughs> นายไอมินแซ่บทุกคนแซ่บ
Yeah.
<laughs> หอยทอดง่ายๆทุกคนหายเดียวโอ้โหร้อนจ้ะทุกคน อร่อยมากเลยทำกินจ้ะทุกคนเนาะเอาอยู่ต่างแดนเนาะบ่มีหอยสดหอยแช่แข็งก็เฮ็ดได้ทุกคนหายอืม โอเคจ้ะทุกคน
Yeah.
ขอบคุณร่ำรวยเงินทองนะทุกคนเนาะขอบคุณจ้ะบ๊ายบายแฟนเดียวอืม
Bye. Bye.